สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล่นกับกิจนะครับ
เพื่อน
วันนี้พี่กิจจะพามาเล่นเกม Free Fire นะครับ
ก่อนน้อง้
โอ เพื่อน โอเคเพื่อน เอาเพื่อนชุบวง เฮ้ยเพื่อน อย่า อย่ายืนอยู่เฉยๆสิเพื่อน อันนี้เพื่อนที่โรงเรียนครับเพื่อน ชื่อว่ามังกร เออเอาเพื่อนเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง ไม่ โอเค โอเค แรงลดเท่าไหร่ โอ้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  ลดห้าสิบสาม ลดเยอะเกิน ไม่นะลดเยอะเกิน โอเคครับก็มาหน้าล็อบบี้ ดูแรงสิ โอ้ อยู่หนึ่งร้อยแต้ม Heroic แรงแดงสามดาว รับของรับของก่อนรับของ โอเครับของ มีเพื่อนพี่กิจ diamond สี่นะครับมี diamond สี่ชื่อว่ามังกรเหมือนกัน มีมังกรสองคนนะมีมังกรสองคน เลือกตัวละคร ไอ้นี่พี่กิจอัดไว้นานแล้วแต่เพิ่งมาลงครับ โอเค กดอยากได้ตัวละคร อยากได้ตัวละครนี่มันดีเกินไปกด โอเค กดเต็มแล้วครับ โอเค เพื่อนกดเข้าเกมอย่างรวดเร็วครับ
ตอนนี้น่าจะบวกนะ
โอ้โอเค มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ
It was a nightmare to be stuck on the island.
มาแล้ว
But also a good dream too, kinda.
โอ้โอ้โอ้ หน้ากากใครบัง
You know, with her.
ตอนนี้น่าน่าจะบวก
โอ้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ไม่รู้สิ
โอ้มันยืนนิ่งทำไมยืนนิ่ง ตอนเนี้ยมันยืนนิ่ง
โอ้ เพื่อนหวัดดี แต่งตัวผู้หญิงทำไมเนี่ย นายเป็นผู้ชายนะ
ไม่จับ
ตามความชอบ เฮ้ย ไอ้นี่มันแอค มันแอค เหยียบหัวเลย เหยียบหัว นี่นี่เหยียบหัวเลย แอคเลย โอ้ มีคนดูเต็มเลยช่างเถอะ โอ้ อัตราการติดอันดับได้สิบเอ็ด น่าจะสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรือไม่รู้สิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้โคตรอะ
โอ้ มาแล้ว ตอนนี้
เราจะมา
โอเค วงฟ้าอยู่ตรงหนุนการเรียนรู้ มาเครื่องบินมาเครื่องบินพ้นร่ม น่าจะไม่ใช่เครื่องบิน เออใช่นั่นแหละเครื่องบินพ้นร่ม โอ้ คนโดดเต็มเลย
โอ้
อยู่ใต้เครื่องบิน ดูไปงั้นนะครับ
เล่นมานานแล้ว
โอ้เครื่องบินไปแล้ว ลงที่ ลงที่ เออแลบแลบอวกาศมั้งครับแลบอวกาศไม่ไม่ได้อ่านชื่อ
ไปง่าย
ลงลง ปุ้งปุ้งลง กลางร่ม โอเค ตามคอนเซ็ปต์ฟรีไฟ
ดีเลยนี้
ลงเลยลงเลย
ชะตากรรมไม่ดีเลยดีกับไอ้ที่ตัวนี้
โอ้ ข้างหน้าเป็นไม้เบสบอล เฮ้ย เพื่อนโดนยิงเออเอาเอาเลือด
โอ้โดนยิงเรียบร้อย
เลือด เลือด เอาเลือด เอาเพื่อนเลือด เฮ้ย ไอ้ไอ้อ้าว
โดนให้ไม่ไทยไอ้น้อง
อ้าว แย่งเอา เพื่อน โอ
อย่า
้ เอาแย่งเอา
อย่า
แย่งแย่งเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ อ่ะ อันนี้ ไอ้นี่กวนตีนละ
ไอ้ก้อน
ไอ้นี่กวนตีนละ
อย่า
เฮ้ย อย่าเดินตามดิ
อย่า
โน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  แย่งเกาะสามโน
เออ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 
โอ้ชิบเกต ไม
โอ่
ไม่
้
ชิบเกต
โอ้ไม่นะ
ไม่นะ โอ้อย่างน้อยก็ได้ไอวอ
ผมได้เวอ ร์ผมได้วอลแค่นั้น
มันไม่ได้ โอ้ เอ็ม ยี่สี่ ยิงเลย ไม่โดน ตาบอด ไอ้บอดยิงไม่โดน เอาเพื่อนยิงแตก
แต่ผมผมมาแค่ช่วยเพื่อน
ด้านบนมีหนึ่งตัวที่ยิงเลย ยิงไม่โดน ที่ยิงไม่โดนเพราะว่าพี่กิกระโดดครับ ดูเวลากระโดดน่ะ
ไม่โดนเนาะ
เหลือเพื่อนแล้ว เพื่อนชอบแย่งลาดของ ยูเอ็มพีปืนโปร
อืมเป็นโปรเป็นโปร
พี่กิไม่ใช่โปรนะ ยิงเลย เอาโดนหัว เนาะ ไอตัวนั้น มันเสร็จแล้ว โอ้ยิง อ้าว มันห้าว มันห้าวมันห้าว
ไม่นานนี่
ยิงเลย ยิง โอ้แตก ได้คิว
แต่ว่าเป็นโบมีโร่แดง
โอเค ได้คิวหนึ่งคิวแล้ว ไอวอลกับ เอา เอาเพื่อนแย่ง เพื่อนแย่งสองยาวไม่
รู้สึกว่าเกมมันเล่นแล้วมาที่หนึ่งได้นะ
ช่างมันเถอะ ค่อยไปหาไม้ได้ ไม่ตั้งกว้าง
เกมอาจจะเหล็กบางช่วง
โอเค
อาจจะเหล็กบางช่วง
เอ็ม พีห้า
เล่นใน iPad ครับเล่นใน iPad เดี๋ยวเดี๋ยวความกล้ามัน
โอ้
มันจะเข้ามาสิงมากขึ้น
โอเค เบอร์สี่ เบอร์สามไม่พันยาเลย
อย่าว่านะครับ ความกล้ามันมันจะมาขึ้นเรื่อยๆครับ
โอเคเบอร์สี่พันยาละ
เพราะว่า
โอ้ ซองยาว ไม่เก็บครับแค่นั้นแหละ
ถ้าดูพุงพี่กินอ่ะ มันมันจะดูเล็กใช่ไหมสำหรับคนที่เล่น
คำเดียวคือไม่เก็บ
Free Fire บ่อยๆ แต่นี่คือ iPad ครับนี่คือ iPad
หมวกสามไม่เอา ปืน ปืนอัปเกรด ปืนอัปเกรด โอ้ เอ็ม พี ห้าหนึ่ง โอ้ ใช่ใช่ เอ็ม พี ห้าหนึ่ง โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่กิจจะ
พี่กิจเล่นใน iPad ครับ
เงียบแค่บางช่วงครับตอนที่เล่นช่วงบางช่วง
มัน พี่กิจเล่นจนชินแล้วแต่คนอื่นมันเล่นน่าจะ
เพราะว่าพี่กิจต้อง ใช้สมาธิในการ
จากที่ฝีมือเทพๆครับ
เล่นไอ
เป็นกลาสล่งเลย
เอ อ เล่นกับคนตึงครับเพื่อน
เอาง่ายๆไปกิด
เพื่อนพี่กิจก็มัน
ไปกิดลากหัวไม่เป็นด้วยโทรศัพท์มันลากหัวง่ายแต่ iPad น่ะ
ยังไงมันยืนมันยืนเออเออที่มือตั้งไอวอลครับ
iPad เข้าใจไหมครับมันมันใหญ่ครับมันใหญ่
เบอร์หนึ่งไอ้ก้อนน้อยอะครับ
มันไม่ใช่ iPad
มันเป็นเพื่อนที่โรงเรียน
ไอ้นั่นนะมันไม่ใช่แท็บเล็ตแบบเล็กๆนะ
มันตัวเล็กนิดเดียวเอง
รุ่นโคตรใหญ่เลย
อ่ะเอาง่ายๆครับ ตัวมันไม่ถึง
เอาง่ายๆครับ
สามหนึ่งร้อยสามสิบเซน
ไก่ เออเอา ลองเอา iPhone สิบสามมา
กระโดดบ่อย
มาลองเทียบดิ ประมาณ สามชั้น ไม่รู้กี่เครื่อง
อันนี้ฝีมือล้วนๆนะครับ
โอ้
เล่นในจอ iPad ใหญ่
สิบสองอัน
เอ่อ ถ้าเทียบกับ iPhone อ่ะเออ
ต้องใช้ iPhone สิบสองอัน
ก็ ประมาณ
มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
เอา iPhone มา อ่ะเกินสิบเครื่องถึงจะเทียบกับนี่ได้
โอเค วิ่งตามเพื่อน
หนึ่ง iPad
ไม่มีที่ไปครับ
นี่พูดจริง พูดจริง
อืม วิ่ง เจอ เอาปืนนี้ครับ ยิงรัวแรงดี โอ้สวัสดีคุณสู้ คุณสู้
เฮ้ยทำไมเงียบวะ
เฮ้ย มันเอารถเข้าไปในนั้นได้ไงอะ
โอ้
โอเค โอเค มาแล้ว นั่งด้วย นั่งด้วย นั่งรถกระบะด้วย นั่งด้วย
ไปด้วย
นั่งด้วย
เวง
โอเค
ไป
นั่งแล้ว อ้าวไม่ไปเออ
ไปซะ
โอเค
สนใจไหม
เสียรบกวนนิดหนึ่ง
มันเต็มแล้ว
ไอพี่ โอเค พี่ พี่ พี่ทำไงพี่ พี่ เต้พี่ชาย ทำอะไรพี่ชาย ทำไมกระบะหลังมันไม่นั่งวะ โอเค ช่างมัน
โอเคตกลงกันได้ดีแล้ว
เอาพวกมันเอา เอาอ้อม โอเค ไม่ต้องสนใจพวกมัน วิ่งต่อไป ข้ามสะพานหิน เอาไอ้พวกนี้ แทนที่จะขับตรงมามัน มันโง่ มันโง่โง่
เดี๋ยวพี่จะไป
มันด่าพี่กี่ดีโอเค
เอ่อ
มันโง่ ช่างมันช่างมัน
เรียน
โอ้ไอวอ
เสียง เสียงอะไรนะโอ้
โอ้ เบอร์สี่ เบอร์สี่ ยิงรถ โอ้ เอ็ม พี ห้าสาม ไม่เอาครับ ใครเอา ใครเอาพี่ชาย ใครเอาเนี่ย สามคนใครเนี่ย ใครเอาบ้าง เอา เอาไหม เพื่อน
ใจดีใจดี
ดูแผนที่ว่าจะไปไหนครับ
ไม่มีใครเอานะนี่นี่ กล้วย
โอ้
กล้วย
นู่นนู่นนู่นไปบอกแล้ว
ไปไม่เอาใช่ไหมโอเค
เอานู่นนู่นเห็นไหมไม่เห็นไอ้พี่สาวใช่ไหม โอ้ยคือมันอยู่ไม่ ไม่ให้ขับรถ ไม่ให้ขับรถ ยิงเลย สึกกระสุนพวกมันเลย กวนตีนเลย
กวนตีนเล่นๆ
ยิงลม
กวนตีนมัน
ทิ้ง
แต่ไม่ใช่หัวร้อน
กระสุนสไนไม่ได้ใช้ เอล โฟร์ เอล วัน หนึ่งไม่เอา
ไอ้นี่ไม่ได้แคสนะมันกวนตีนมันกวนตีน
อืม เยี่ยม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 
มันมันมันไม่ได้แคส
เยี่ยมเยี่ยมเหรียญพันหก โอเคไอวอไอวอดอกง่าย
ทั้ง
ซองยาวไม่เอาอีกแล้วสามกระบอกนะไม่เอา
ไม่เอาทรงยาวว่าแล้ว แบบวัดฝีมือความ เอ่อ พูดว่าไงดีอะ ไม่ได้
กะว่าจะขึ้นแดงสี่ดาวไปในวัน
ความกัสของตัวเองครับว่าจะรับมือกับ
พี่กิตเวลาดัน
ลูกซอง วงหรือว่า
สองตาน่าจะดันถึงหนึ่งร้อยแต้มเรานะถ้าเกิดลบลบเยอะครับลบเยอะ
ปืนฉีดน้ำไหวนะ ปืนฉีดน้ำ
เอาง่ายๆอ่ะพี่กิตไปหาข้อมูลมาคนเล่น Free Fire พันล้านคนครับ แล้วเดานะ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือคนเล่นเก่งแล้วแบบยังไงอ่ะ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เพื่อนพี่กิจโดน
คืออีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้ไม่ใช่อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันกลักส์ครับมันกลักส์ โอ้ เจอคนในหนึ่งเจอคน หนึ่งในเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ โอ้ไอ้นั่นก็เป็น หนึ่งในคนกลักส์ครับ โอเคมันตายได้เหรียญมาเย่ ไม่ต้องห่วงครับ
เอ้า
พี่กิจกดหมดแม็กอยู่แล้วเอามันแย่งรัดเอ้ยมันแย่งรัด
โอ้ย
ไม่
มันลื่น
ไม่ ไอ้นี่มันต้องตาย โอ้โอ้โอ้ โอเคโคโน่ หลบย่อหลบโอ้โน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 ตั้งไอวอลเลยโอ้ไม่ได้ใส่กินไอวอล จะกินไอวอลไม่มีหรือเปล่ามีเลยครับแต่ มีเอออะ
เฮ้ย
ไอตัวบนหลังคานี่มันแบบยังไงอะ โอเคช่างเถอะช่างเถอะ โอ้ สวัสดี เฮ้ยมันมันเก็บโอ้ เฮ้ยไอ้นั่นเฮ้ย มันเหมาหมดโอ้โหมันเหมาหมดเลยไม่นะ โอ้ โอ้ ดูจากพื้นแล้ว กระสุนก็ไม่มี support ก็ไม่มา support คือนั่นแหละครับ support ไปหมดแล้วสามคนเหลือเหลือเหลือหนึ่งคนครับ หลังเพื่อนมีคนชุบวงโอเคมันชุบแล้ว เพิ่มมาสามสิบคนยี่สิบเก้าคนมันมันฆ่ากันเร็วครับ
โอเคน้องเพื่อนนะ
ฟรีไฟ เอ้ยไก่ระเบิด อิงยามีไหมเพื่อนไม่พันยาวะ เอ๊ะ
มัน
เสียคนลงเฮ้ยเสียงคนลง
ก็คนยิงอยู่นี่หว่า
นี่คนลงคนลงเฮ้ย คนลงพี่ชายคนลงพี่ชายคนลงพี่ชาย นั่นน่ะกระสุน น่าจะกระสุน จี สิบแปด
ต้องหาอย่างเดียวแล้วตอนนี้
นะครับจีสิบแปด หรืออาจจะ
หาอย่างเดียวแล้ว
คนละกระบอก
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้ไอ้รถกระบะนี่มันมีดรอปได้หลายคันเหลือเกิน
อืม แล้ว ทำไมนี้ น่าสงสัย
โอ้ ดาบนั่น สกินดาบนั่น พี่กิตไม่ไม่ได้ชมว่าเท่ครับ มันจะเผามือตัวเองแล้ว
ปืน จีสิบแปด
มันคือ จีสิบแปด มังกร
มันคือ
มังกร มันคือ จี สิบแปดโอ้
มาเพิ่งลงมาเมื่อกี้
โอ้ ข้างหน้า อย่าห้าว อย่าห้าว
อย่า
อย่าห้าวนะครับ เดี๋ยวห้าวต้องรอเกิดนะ เออ
มันเป็นปืน
นั่นน่ะจีสิบแปด
จีสิบแปดคือ
จะยิงตายแล้วก่อน
อืม
โอ้ คนเต็มเลย โอ้ ที่ชุบ ไปชุบได้นะ สองร้อยอ่ะ ตู้ม่วงอ่ะชุบได้
แรงลงไปแล้ว กระตุก
เอ้ย เลือดเหลือนิดหนึ่ง เดี๋ยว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  เลือดเหลือนิดเดียวจะห้าว ไปวิ่งไปชุบซะ ชุบ ชุบ ชุบผม ไอ้เพื่อนเลว เพื่อนไม่ดี ใช่ เพื่อนไม่ดีเลย โอ้ ข้างหน้ามีคน
เฮ้ยสิบแปด
โอ้ ข้างหน้ามีคน
โอ้คน
โอ้
ไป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 
โอ้ ยิง ยิง ยิง
โอเคโอเค
ยิง ยิงซะ ยิง
ได้
ยิง ยิงมัน อย่าห้าว อย่าห้าวก่อน อย่าห้าว มันมีตัวก่อน
ตอนนี้โลกดูกันโลก
โอ้ ตัวนี้เป็นที่ อย่าห้าว อย่าห้าว บอกว่าอย่าห้าวนั่นไง
ว่าแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
อย่าห้าว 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 แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย ยิง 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 ปืนอะไรวะ น่าเดานะ เดาน่าจะ เอ็ม สอง ไอ้ปืนนั่นน่ะ แม็กชิงกัน เอ็ม สองสี่เก้า โอ้ คัน X ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วชื่อมันอยู่ตรงไหน เออ โน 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 เกือบแตกน้อง
Triple kill.
เหลือสาม สามตัวสุดท้าย สองตัวสุดท้ายพี่ชาย สุดรอ ไปเร็ว ไปไป โอ้ยวงหาย ยิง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  เดานะ สามนัดตายเมื่อกี้
ดูมันเล่น
เออ หลังหลังหลัง
มันเล่นรักหรือฟลิงแค่ไหนครับ
หลังพี่ชาย หลัง หลังพี่ชาย หลัง
โอ้
หลัง โอเค โอเค พี่ว่าสวย บอกว่าหลัง บอกว่าไม่เชื่อ
ไอ้เพื่อนคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องแย่ง
ยิงยิงยิงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกิน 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 พี่ชาย เกิน ไอ้นี่ เดี๋ยวเล่าประวัติที่วันเล่นให้กันฟัง มันขี้ไม่รู้ดิ มันลาด มันมันชอบลาดคนอื่น
ไป
ถ้า ผมพี่กินเล่นกับมันอะ บอกเลย อย่า อย่าไปบอกตำแหน่ง ตัวครับ อย่าไปบอกตำแหน่งศัตรู มันจะใช้ปืนของมันยิงจนตาย ใช่ มันจะเอาปืนของมันยิงลาดเราไปต่อหน้าต่อตา เออ เสียทุกคนนะเสียทุกคน โอ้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  โอ้โอ้เกินไป เกินไป เฮ้ย เก็บไปสองสามตีแล้วนี่
หลัง
สองตีเออหลัง ยิงยิงตายตายตายยังไงก็ตาย เอ้ย โปรโปรแน่ๆเชื่อโปรแน่ๆเป็นพี่กิจตายไปแล้วครับ
เกินครับเกินตอนนี้ครับเกินแรงเกินแล้วครับ
เพราะเล่นใน iPad มันอาจจะไม่เกี่ยวกับบางคนครับ แต่พี่กิจเกี่ยวครับ มันเล่นยาก แต่พี่กิจเล่นจนชินแล้วครับ เอาง่ายๆอ่ะพี่กิจเล่นใน iPad จนไม่ชินในโทรศัพท์ครับ เล่นในโทรศัพท์คือกลากอย่างเดียวเลยครับ เอาง่ายๆอ่ะ
ไปชุบ
คนเดียวกันแต่เล่นในโทรศัพท์กากกว่าใน iPad หลายเท่า โอ้โห วงเวียนไปครึ่งโลก เกินครึ่ง โอเค ชุบ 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 ชุบผมผม
ผมตามมาตั้งนานแล้วไม่ไม่ชุบโอ้
ไอ้เพื่อนเลวคนที่สอง ไม่ดี ไม่ดี กดอันนี้เลย อีโมจิ อีโมจิหัวแตก แล้วจะชุบมาทำไมอ่ะ
ไอ
ชุบมาทำไม
ไอเบอร์หนึ่งเปลี่ยนปืนแล้วไอเบอร์หนึ่งเปลี่ยนปืนแล้ว
ชุบมาก็ตายอ่ะ โห ชุบมาก็ตาย
เริ่มโมโหแล้ว ตามมาตั้งนาน
ชุบมาก็ตาย พี่ชาย นั่นนั่นตาย ว่าแล้ว โอ้ ช่วยทัน โอ้ โอ้ ตายว่ะ อ้อนได้สกิล โอ้ โอเค ชนะ บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ ห้าสิบสอง เมื่อกี้เราไปห้าสิบสาม เอาง่ายๆอ่ะ ลบหนึ่งแต้ม มาแล้วตอนนี้ โอ้ ได้รางวัลด้วย ได้ทำ quest เสร็จด้วย แรงไปกิจเพิ่มมาเป็น จากสอง จากสามพันสองร้อยสามสิบเอ็ดแต้ม เหลือ แค่ อ่ะ หายไปหนึ่งแต้มครับ หายไปหนึ่งแต้ม หายไปหนึ่งแต้ม โอ้
เปลี่ยนตัว
ดูตัวละครเลย เป็น เป็นตัวผู้หญิงเลย โอ้ โอเคนะครับ ก็ ต้องรอนานนิดนึงครับ โอเค โอเค
โอเคครับ
กดไลค์เลยนะครับกดไลค์ด้วย
ก็ ผมจะมี จบคลิปไว้
กดไลค์ subscribe ด้วยนะ
ก่อนนะครับ
พี่กิจอุตสาห์ลงทุนเล่น
ก็ถ้าใครอยาก
เพื่อแรงลบ เพื่อแรงลบนะ
ชม อีพี สองก็รอนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้
โอเค รอเพื่อน รอเพื่อน
เอาง่ายๆคือพี่กิตตัดต่อไม่เป็นครับ
โอ้คุณแดงสีดาว มีคนที่กลักที่สุดนะครับ
ไม่นะก่อน
มีคนที่กลักเลงกลักที่สุดครับ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ฝีมือก็กลักเท่าพี่กิจเลยครับ
และกด subscribe
ตายตั้งแต่เริ่มต้นไม่ชุบ ไอ้เพื่อนเลวสองคนนี่
กดไลค์ด้วยนะครับ
ทีหลังจะไม่เล่นด้วย
วันนี้ขอลาไปก่อน
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ
นี่แอคท่าโทรไปหนึ่งที
ซูวี